จ้าสุกเรียบร้อยแล้ว Voilà, vous voyez là dix-huit potas, mais ma poisson c'est bien cuit comme il faut. Tout est de l'autre côté et l'autre côté. Dernière chose, les coriandres, voilà, coriandre. โอ้โห ทุกคนจ้าดูสิคะ น่าทานไหมจ้ายั่วๆเลย น้ำจิ้มสุดยอดเลยจ้า
จุงกะไม่เอาบองปโอนกรุบกรุบเนียเจลเอาสนุกสุขสบายนะจ้าสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนสุขสบายดีกันทุกๆคนนะคะพบกับช่องสาวตาพาแซ่บ วันนี้สาวตาไม่ค่อยสบายนะคะหยุดงานได้มาสามวันสี่วันละวันนี้วันที่สามไม่ใช่พรุ่งนี้เป็นวันที่สี่น้อยจ้าไม่ค่อยสบายจ้า ขอภาษาท้องถิ่นหน่อยนะ Bonjour à tous, comment allez-vous? Pour moi oui, ça va, ça va très bien mieux. วันนี้สาวตามีเมนูอะไรมาเสนอเหรอคะจากปลาทรายแดงนะจ๊ะตัวนี้ครึ่งกิโลกว่านะคะครึ่งกิโลกว่าดูนะจ๊ะว่าสาวตาจะทำเมนูอะไรแล้วพร้อมทั้งมีทั้งพริกแดงจินดาพริกเอ่อขี้หนูสวนกระเทียมหอมแดงแขกมะนาวผักชีมาดูกันนะคะว่าสาวตาจะทำเมนูอะไรนะจ๊ะเอาเลยจ้า <laughs> เดี๋ยวภาษาท้องถิ่นนิดนึงนะจ๊ะ Regardez qu'est-ce que tu vas faire, présentez-vous de cette menu avec des poissons dorades. Ça, cinq cents grammes de plus là, avec les piments et échalotes et citron vert et de l'ail, piment et coriandre. Allez, dans cuisine ไปจ้าเข้าครัวกันเลย พูดมากเดี๋ยวคลิป
เอาละค่ะทุกคนมาถึงครัวแล้วนะคะ สาวตาก็จะจะจะเฉลยนะคะว่าสาวตาจะทำเมนูอะไรนะจ๊ะ เม <laughs> นูอะไรเหรอ ข้าวปลาแกะจ้าข้าวปลาแกะนะคะ เราก็จะมาดูเครื่องปรุงส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามันมีอะไรบ้างไม่ยากเลยจ้า Voilà, le, le menu que je vous présente aujourd'hui, je vous fais poisson dorade frite avec la sauce piquante. Voilà. Hmm.
ดูกันเลยจ้า ก็มีปลานะจ๊ะปลาโดราดหรือปลาทรายแดงนะจ๊ะปลาทรายแดงแทนปลานิลจ้าล้างทำความสะอาดบ้างเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ วิธีทำความสะอาดก็ไม่ยากเลยนะจ๊ะก็แค่เออควักไส้เอาขี้เอาเหงือกเอาอะไรออกแล้วก็ล้างด้วยเกลือแล้วก็เอ่อ เอ่อแป้งมันหรือแป้ง อเนกประสงค์อะไรก็ได้นะจ๊ะโรยลงไปแล้วก็ถูถูให้ทั่วตัวปลาแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำความทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาดนะจ๊ะ เข้าไปดูได้เลยนะจ๊ะสำหรับวิธีล้างปลาน่ะสาวตาน่ะ ก็เคยนะคะเคยแล้วก่อนที่จะ ทำเมนูปลาทุกสิ่งทุกอย่างเมนูอาหารเกี่ยวกับปลานะจ๊ะสาวตาได้ทำคลิปไว้แล้ววิธีล้างปลา นะคะก่อนจะปรุงอาหารล้างยังไงไม่ให้คาวนะจ๊ะเข้าไปดูได้เลยเลื่อนไปดูได้เลยนะจ๊ะคลิปเก่าๆได้จ้ามาดูนะคะส่วนผสมเครื่องปรุงต่อไป จะมีอะไรบ้างนะจ๊ะ ปลาทรายแดงทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ Dorade bien nettoyée et piment rouge piment vert พริกขี้หนูสวนพริกแดงพริกเขียว แล้วก็ผักชี et coriandre voilà et citron vert แล้วก็มะนาวหนึ่งลูกครึ่ง แล้วก็หอมแดงแขกนะคะ et échalote et de l'ail แล้วก็กระเทียมด้วยนะคะ แล้วต่อไปเราก็ไปดูส่วนผสมอีกส่วนหนึ่งนะจ๊ะ มันก็จะมี น้ำเชื่อมที่สาวตาเชื่อมเองจ้าจากน้ำตาลทรายแดงนะคะ Et sucre en sirop de canne et ปวดซอส de poisson น้ำปลาจ้าซอส de Maggi และก็ซอสแม็กกี้สาวตาก็ใส่ด้วยผงนัวจ้า et assaisonnement en poudre huile pour frite น้ำมันสำหรับทอด แล้วก็เกลือด้วยนะจ๊ะ
แล้ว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 อีกอย่างนึงนะจ๊ะที่ลืมที่ขาดไม่ได้คือข้าวสวยด้วยจ้ากำลังหุงร้อนๆอยู่เลยจ้าหุงกับหม้อนะจ๊ะ Et encore une chose avec cette menu recette il faut du riz nature que tu es en train de faire bien cuire dans la, le gaz là.
สำหรับปลานะจ๊ะ เดี๋ยวสาวตาจะซับกับกระดาษให้แห้งก่อนนะจ๊ะ Et les poissons tu vas essuyer avec sopalin.
ซับเลย ซับให้แห้งเลยนะคะ เวลาทอดจะได้ไม่กระเด็นด้วยจ้า Bien nettoyer, bien euh, essuyer avec la sopalin pour quand euh, faire le frite avec de l'huile. L'huile ne pas sauter. Ça fait mal เลย น้ำมันกระเด็นมันเจ็บด้วยจ้ะเด้อทุกคนสกปรกอีกต่างหาก ซับมันจนแห้งได้ที่แล้วนะคะทุกคน
ต่อไปก็โรยด้วยเกลือจ้า Et après je mets je vais mettre du sel sur le poisson partout dans son corps de poisson. โรยเกลือลงไปเลยนะจ๊ะ ให้ทั่วตัวปลาเลยนะจ๊ะ ฝั่งนี้โรยเกลือทั่วแล้วก็กลับด้านนะจ๊ะ Et je mets du sel partout euh, de poisson et après tourne l'autre côté. น้ำมันร้อนได้ที่แล้ว ใส่ปลาลงไปทอดได้เลยจ้า De l'huile est déjà bien chaude comme il faut. Je vais mettre poisson tout de suite dedans.
ว้าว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 
ทอดไว้สักประมาณ สิบ นาทีนะจ๊ะ แล้วมากลับด้านกันนะจ๊ะ Je fais frire à l'autre côté. Je fais les fais cuisson pendant dix minutes. On va voir dix minutes après. เอาละค่ะ สิบ นาทีต่อมา สาวตาจะมากลับพลิกปลาแล้วนะจ๊ะ อีกด้านหนึ่งให้มันสุกนะจ๊ะ Et dix minutes plus tard, voilà, je vais tourner l'autre côté le poisson pourquoi il bien cuit ensemble.
เอาละค่ะกลับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้มันสุกอีกสักประมาณสิบนาทีนะจ๊ะให้ได้ประมาณนี้นะจ๊ะ Voilà. Donc je vais laisser pour bien cuisson pendant dix minutes encore. Voilà. หลังจากที่กลับปลาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสิบนาทีต่อมาปลาของเราสุกเรียบร้อยแล้วจ้าสุกเรียบร้อยแล้ว Voilà. Vous voyez là, dix minutes plus tard, mais ma poisson c'est bien cuit comme il faut. Toutes les deux, l'autre côté et l'autre de côté. โอ้สุกแล้วจ้าทุกคน
พักไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ แล้วเราไปทำน้ำจิ้มกันต่อเลยจ้ามีพักยกน้ำจิ้มอีกไหมเด้อจ้า voilà
พริกเขียวพริกแดงเลยจ้า Couper les piments rouges et piment vert. แล้วก็หอมแดงจ้า หอมแดงแขกจ้า Et échalote. แล้วก็กระเทียมจ้า Et de l'ail coupé très finement. พริกหอมกระเทียม หั่นได้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาปรุงรสกันเลยนะจ๊ะ ปรุงน้ำจิ้มกันเลยจ้า Voilà les piments et les échalotes et de l'ail déjà déjà bien coupé comme il faut. Après tu vas mélanger pour faire la sauce. พริกหอมแดงกระเทียม เรียบร้อยแล้ว บีบมะนาวเลยจ้าทีนี้ Piment et échalote de l'ail déjà bien ensemble. Après je mets deux gouttes de citron vert. หลังจากที่บีบมะนาวใส่เรียบร้อยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ Après, euh, je mets deux gouttes de citron et mélanger ensemble. Et je mets euh, zéro de sucre, deux cuillères à soupe. แล้วสาวตาก็เติมน้ำเชื่อม สอง ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ จากนั้นก็ซอสแม็กกี้ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ Et je mets de sauce de Maggi un cuillère à soupe. แล้วก็น้ำปลา ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ Et la sauce de poisson cinq cuillères à soupe. Voilà. ถ้าคุณต้องการแบบว่าให้มันมีน้ำขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็เติมน้ำต้มสุกประมาณ สอง ช้อนโต๊ะได้เลยจ้า
รู้สึกว่ามันจะเต็มไปไหมคะเนี่ยถ้วย เดี๋ยวสาวตาขอเปลี่ยน เป็นถ้วยใหญ่หน่อยนะจ๊ะ Voilà, j'ai changé le bol parce que il est un peu petit là, c'est là, le bol vert นะคะ Voilà.
เปลี่ยนถ้วยเปลี่ยนชามเรียบร้อยแล้ว <laughs> ทีนี้ก็ใส่ผงนัวไปเลยจ้า เพิ่มความแซ่บเพิ่มความนัวนี่จ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อ แต่ไม่รู้นะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ก็ได้จ้า ใส่น้ำตาลแทน Voilà. Le dernier chose je mis euh, c'est euh, assaisonnement en poudre, voilà, pour le goût. Oui. Voilà หุยอันดับสุดท้ายนี่จ้า ใส่ผักชีลงไปเลยจ้า โรยผักชีลงไปเลยคลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึงนะจ้า เพิ่มความหอม Et dernier dernier vraiment dernier dernière chose les coriandres, voilà, coriandre โอ้โห ทุกคนจ้าดูสิคะ น่าทานไหมจ้ายั่วๆเลย น้ำจิ้มสุดยอดเลยจ้า ข้าวสวยร้อนๆ พร้อมแล้วจ้าทุกคน พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า Et de riz nature accompagné avec, voilà, c'est prêt là, c'est bien chaud là, c'est bien cuit comme il faut. อุ้ย เสิร์ฟเลยจ้า แกะปลาเลย ทีนี้สาวตาก็มาแกะเอาแต่เนื้อปลานะจ๊ะ Et après je vais prendre que la euh, je vais faire la chair, prendre que la viande de poisson pour mettre sous sous de riz, voilà. เสร็จแล้วจ้า ปลาแกะเรียบร้อยแล้ว ปลาทอดแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ Et terminé poisson j'ai déjà euh, enlevé les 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 arêtes comme il faut. Voilà, je mets sur le riz nature comme ça, c'est trop bon avec la sauce piquant. Oh là là, y a rien le dit กับน้ำจิ้มรสแซ่บนะจ๊ะ ก่อนจะรับประทานนะจ๊ะ ก็ราดด้วยน้ำจิ้ม บนตัวปลาแบบนี้เลยจ้า ดูสิคะยั่วๆเลยใช่ไหมคะทุกคนดูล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 ู Voilà, avant de manger, mettre la sauce piquant du euh, dessous de poisson. Impeccable. เป็นไงล่ะคะทุกคน ได้ดูเวลาเอ่อได้ดูวิธีทำไปแล้วนะจ๊ะ ข้าวปลาแกะนะจ๊ะ วิธีทำง่ายๆเลยนะจ๊ะ สาวตาไม่กินโชว์นะจ๊ะ ถ้าอยากเห็นสาวตากินโชว์นะจ๊ะ <laughs> สาวตามีอีกช่องหนึ่งจ้า เสนอช่องใหม่นะจ๊ะ ป้าตา Channel จ้ะ ช่องนั้นป้าตาเน้นกิน กินแบบไม่ต้องพูดไม่ต้องจาเลยนะ เข้าไปดูได้เลยจ้า ช่องใหม่ของป้าตานะจ๊ะ ของสาวตานะจ๊ะ ป้าตา Channel จ้า เดี๋ยวจะกินโชว์เมนูนี้เลยจ้า ขอบคุณนะจ้าทุกๆคนที่เข้ามารับชม ก็ขอให้มีความสุขทุกคนทุกๆบ้าน เป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Subscribe ให้สาวตาน้ำเนยด้วยจ้า บ๊ายบายจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้า สวัสดีจ้า Au revoir. Merci, merci beaucoup de, de, de voir ma clip vidéo. Et n'oubliez pas, abonnez ma chaîne de cette clip vidéo. <laughs> Bye bye. À bientôt.